วัสดีนะครับวันนี้วันที่ 14 เดือนธันวาคมนะครับ พบศิษยาภิบาลเช่นเคย ที่เราเองจะมาดูศึกษาด้วยกันในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 13 ผมตั้งหัวข้อว่า เปาโลกับข่าวประเสริฐก่อนหน้านี้ในบทที่ 1 ที่เปาโลพูดถึงว่า พระองค์ได้ทรงพระเจ้าได้ทรงเลือกสรรพวกเรากำหนดพวกเราไว้นะครับก่อนที่เราเองจะเกิดและสร้างโลกนี้นะครับและไม่เพียงเท่านั้นนั้นพระเจ้ายังทรงทำไมครับได้ทรงประทานพระคุณมากมายนั้นให้กับพวกเราโดยที่เราเองได้ ประทานรับความรอดโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วเปาโลก็พูดต่อไป ว่าการที่เราเองจะมาเชื่อพระเยซูได้นั้นเราจำเป็นต้อง มีผู้ประกาศข่าวประเสริฐหรือมีข่าวดีที่เราเองจะได้ฟังก่อน และก่อนเพื่อเราจะได้รู้และเชื่อในพระเยซูและในบทที่3นี้เปาโลก็พูดถึงข่าวประเสริฐ และพูดถึงตัวท่านเองที่ได้ รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการประกาศ โดยเฉพาะกับคนต่างชาติวันนี้ผมจึงตั้งหัวข้อไว้ว่า เปาโลกับข่าวประเสริฐ นะครับ เปาโลกับข่าวประเสริฐซึ่งผมจะแบ่งออกมาเป็น3หัวข้อด้วยกันนะครับแต่ก่อนที่ผมเองจะ พูดในทั้ง3หัวข้ออยากจะอธิบายพวกเราเข้าใจว่าข่าวประเสริฐคือเรื่องการตายของพระเยซู ซึ่งเป็นความล้ำลึกนะครับผมใช้คำว่าความล้ำลึกที่พระคัมภีร์ใช้เปาโลใช้คำนี้หลายครั้ง นะครับคำว่าล้ำลึกคือการสิ่งที่ลึกลับที่ถูกปิดบังไว้ นะครับก่อน ไม่มีใครรู้และถูกเปิดเผยมา ในสมัย นะยุคพระคุณก็คือในสมัยพระเยซู ให้แก่ใครให้กับอัครทูตและผู้เผยพระวจนะทำไมต้องเป็นอัครทูตด้วย และผู้เผยพระวจนะก็คือเป็นบุคคลที่พระเจ้าใช้ ซึ่งหมายถึงอัครสาวก12คน นะครับและผู้ที่มีของประทานการเป็นผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าเปิดเผยให้เป็นพิเศษและเปาโลก็เป็นหนึ่งในอัครทูตนั้น ที่ได้รับคำสอน เปิดเผยสำแดงโดยตรงกับพระเยซู เพราะฉะนั้นเปาโลจึงพูดถึงตัวท่าน กับข่าวประเสริฐนี้เพราะฉะนั้นข่าวประเสริฐนั่นก็คือเรื่องของพระเยซู เรื่องพระเยซูนี่เป็นเรื่องที่เป็นลึกลับที่พระเจ้าทรง เป็นแผนการของพระเจ้าที่พระองค์ปิดบังไว้ นะครับและมาเปิดเผยให้กับพวกเราทราบ เมื่อ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าและมอบหมายให้กับพวกเรา เริ่มจากอัครทูต และ สอนให้กับพวกเราคริสตจักรทุกคน ให้ทำการประกาศ เพราะฉะนั้นผมตั้งหัวข้อวันนี้เปาโลกับ นะข่าวประเสริฐ แบ่งเป็นหนึ่งเปาโลรับการแต่งตั้ง เป็นพันธกร เปาโล ประกาศข่าวประเสริฐและเปาโลทนทุกข์เพราะข่าวประเสริฐ ให้เรามาดูประการที่หนึ่งนะครับเปาโล ทำไมครับ รับ การแต่งตั้งเป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐ อยู่ในข้อที่7กับข้อที่8ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพันธกร คำว่าแต่งตั้งหมายถึงการที่พระองค์ได้พระเจ้าได้ทรงเลือก และก็ตั้งเรา นะเหมือนอย่างเป็นหน้าที่เป็นภารกิจนะครับ เหมือนพระเจ้าไม่เพียงแต่แต่งตั้ง เปาโลเท่านั้นที่เป็น พันธกร หรือเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ในการสำหรับข่าวประเสริฐนั้น แต่พวกเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนนั้นเป็น พันธกร นะที่พระเจ้าใช้นะ เปาโลยังพูดมากกว่านี้ด้วยว่าเปาโลรับการแต่งตั้งให้เป็นพันธกรตามของประทานหรือตามพระคุณ พระเจ้าใช้แต่งตั้งพวกเราให้เป็นพันธกรนะครับ ในด้านต่างๆในคริสตจักรบางคนอาจจะ เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์บางคนอาจจะเป็น ของประทานการสอนการเทศนาการหนุนน้ำใจ การ ถวาย นะครับและอื่นๆดังนั้นเปาโลพูดในที่นี้คือตามของประทานเราน่าจะถามตัวเราเองว่า พระเจ้าแต่งตั้งให้เราเป็นพันธกร ในการรับใช้ในเรื่องใดสำหรับเปาโล แล้วเปาโลรับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ประกาศ นะข่าวประเสริฐเลย เพราะฉะนั้นเรามีของประทานอะไรครับ เราถามและสำรวจตัวเรา นะ แล้วเรากำลังทำ รับใช้ตามของประทานนั้นที่พระเจ้าให้กับเราหรือไม่ 1.2 ครับโดยอาศัยฤทธิเดช การ แต่งตั้งเราพระเจ้าไม่เพียงแต่มอบหมายให้เราทำแต่พระองค์ได้ทรงประทานฤทธิ์อำนาจให้กับพวกเราด้วย ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะจำคำพูดที่พระเยซูบอกก่อนที่จะออกไปอย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่รอรับพระราชทานฤทธิเดช เพื่อท่านทั้งหลายจะประกอบด้วยพระวิญญาณ การที่เราจะรับใช้พระเจ้าพระองค์ไม่เพียงแต่บอกมอบหมายหน้าที่ให้กับพวกเราที่จะทำเท่านั้นแต่พระเจ้าได้ให้เรา และประทานฤทธิเดชให้กับพวกเราด้วยนั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะการรับใช้ของพวกเราเราต้องการฤทธิอำนาจของพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้เรารับใช้พระองค์โดยอาศัย กำลังของพวกเราเอง ประการที่2ครับเปาโลประกาศข่าวประเสริฐครับอยู่ในบทข้อที่8ถึงข้อที่11นะครับ ข้าพเจ้าประกาศแก่คนต่างชาติและ ให้สังเกตดู นั่นเป็นภาระ เฉพาะที่พระเจ้าบอกให้เปาโลทำครั้งหนึ่งเปาโลพูดบอกว่า สำหรับเปโตรพระเจ้าเลือกสรรเขาให้ประกาศกับคนยิวแต่สำหรับตัวท่านได้รับมอบหมายให้ไปหาคนต่างชาติ เปาโลกำลังพูดถึงการประกาศข่าวประเสริฐ กับคนต่างชาติที่ท่านได้รับมอบหมายเฉพาะ นะพวกเราทุกคนได้รับมอบหมายให้การประกาศ และเราเองนะครับเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนคริสเตียนที่จะต้องทำหน้าที่นี้ นะ ที่เราเองจะต้องประกาศให้กับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกเฉพาะบางคนที่จะประกาศ แต่ เรามีทำไมครับหน้าที่ความรับผิดชอบผูกความผูกพัน ในการที่เราเองจะต้องทำการเป็นพยานบอกเล่าถึงเรื่องของพระเยซู ให้กับ ทุกๆคน ที่เรารู้จัก ประการที่3ครับเปาโลทนทุกข์เพราะข่าวประเสริฐอยู่ในข้อที่1ข้าพเจ้าเปาโลผู้ถูกจำจองเพราะ นะครับ ทำไมครับเห็นแก่พระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อท่านซึ่งเป็นคนต่างชาติ ทำไมถึงพูดถึงพระเยซูก็คือการประกาศเรื่องพระเยซูนั่นเองเป็นสาเหตุที่ทำให้เปาโลถูกข่มเหง และทำให้เปาโลนั้นทำไมครับ ต้องติดคุก และ รับการข่มเหงต่างๆการรับใช้พระเจ้าในสมัยปัจจุบัน เรามีเสรีภาพ นะเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยของเปาโลต้องถูก ข่มเหง ถูก ทำไมครับต่อต้านแต่พวกเรามีเสรีภาพ มีโอกาสมาก มีสื่อ มากมายที่จะช่วยเราในการที่เราจะทำการประกาศ ยิ่งกว่านั้นเราสมควรอย่างยิ่งในการที่เราจะฉวยโอกาสในการที่จะพูด และเป็นพยาน ในอีกด้านหนึ่งพี่น้องถ้าในการประกาศของพระเจ้า บางครั้งเราต้องยอมและยินดีที่จะต้อง ทนทุกข์หรือเสียสละ แม้กระทั่งบางครั้งเราเองอาจจะต้อง เสียสละที่จะต้องถูกข่มเหงเสียสละที่จะต้อง นะสูญเสียชีวิตของเราบางคนนะครับพระเจ้าเรียกร้องเรา พระเจ้า มอบหมายให้กับพวกเราทำ โดยเฉพาะ เลือกเรา มาพบกับพระองค์ รับความรอดโดยผ่านทางความเชื่อ ซึ่งเป็นพระคุณที่พูดถึงในบทที่2เมื่อเรารับพระคุณ รับความรอดแล้ว เราสมควรที่จะประกาศ ความรอดนั้นต่อไปซึ่งเปาโลพูดในบทนี้ ความรอดเรื่องพระเยซูนั้นเป็นความล้ำลึกของพระเจ้าที่ถูกปิดบังไว้ คือแผนการไถ่ที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ นั้นเป็นความล้ำลึกที่ไม่มีใครรู้และเข้าใจ แม้กระทั่งนะครับ เทพผู้ครองศักดิเทพที่เปาโลพูดถึง ในข้อที่10นี้ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสามารถเข้าใจความล้ำลึกนี้ได้ แต่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยความล้ำลึกนี้คือข่าวประเสริฐเรื่องการตายของพระคริสต์ ผ่านทางพวกเราที่เป็นคริสตจักร นะครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราและพระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต